สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
สำนักข่าว Xinhua จากประเทศจีนเปิดเผยว่าปัจจุบันฟาร์มหอยทากหลายสิบแห่งในภูมิภาคเบอร์กันดีทางตะวันออกเฉียงเหนือของฝรั่งเศส ยังคงสืบสานประเพณีการเลี้ยงหอยชนิดนี้ ขณะที่เมนูหอยทากฝรั่งเศส หรือเอสคาโก ยังคงเป็นอาหารที่นิยมรับประทานกันช่วงส่งท้ายปีในประเทศ เพอรินโดลิน ผู้เพาะพันธุ์หอยทาก บอกเล่าว่าหอยทากกินใบตำแยเป็นอาหาร และเติบโตมากในฤดูใบไม้ผลิ เราไถดินและหว่านพืชตระกูลกะหล่ำเช่น โคลเวอร์ เรปซีด และพืชหอม เพราะหอยทากเหล่านี้จะกินพืชเป็นหลัก ฟาร์มเลี้ยงหอยทากประกอบไปด้วยที่ดินพร้อมตาข่ายป้องกัน และปลูกต้นตำแยไว้เป็นอาหารอยู่ด้านหลัง พร้อมจัดวางกระดานเพื่อให้พวกมันสามารถปีนขึ้นไปกินได้ โดลินบอกว่าทุกๆปีฟาร์มหอยทากของเธอมักโดนลูกเห็บถล่มเสียหาย จึงติดตาข่ายไว้เพื่อป้องกันหอยทาก และปกป้องพวกมันจากเหล่านก
Et bah, tiens, justement, il va redescendre, lui. Il va aller se coucher. Alors, du coup, ils se nourrissent principalement d'orties. Là, ça pousse beaucoup. En fait, au printemps, on enlève toute la végétation, on passe, on laboure et tout ça. Et après, je sème. Donc, je sème principalement des crucifères, donc le trèfle, le colza fourrager. Voilà, des plantes aromatiques quand même pour qu'ils aient un bon goût parce qu'ils vont se nourrir principalement des végétaux. Il est vraiment bien, il est vraiment beau. Chaque année, je me prends la grêle. Donc pour éviter justement qu'il y ait de la perte et tout ça, et pour protéger les escargots, je mets toujours ce filet. Et en même temps, ça évite que les oiseaux viennent manger les escargots.
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ